ต้องขอชิมก่อนนะคะ
อ่า
อ่ะโอ้ชิ้นใหญ่เลยลูก
คำใหญ่เลย
อ่ะอุ้ย
อุ้ย
ไม่ได้กินค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พร้อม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 
พบกับช่อง
ครอบครัวตัวกลม
ครอบครัวตัวกลมเลอะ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 
ลันลาลันลา
วันนี้
วันนี้
อ่ะวันนี้ อ่ะอ่ะหนูจะพูด อ่ะหนูพูดเลยลูก
วันนี้เราจะ วันนี้เราจะมาเมนูเค้กกันนะคะ มีทั้งหมด ห้า อย่างค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นรีวิวเค้กของที่ไหนคะ
เซเว่นอีเลเว่นค่ะ เย
อ่า
้
วันนี้เราเลือกมาทั้งหมดกี่อย่างคะลูก
ห้าอย่างค่ะ
อ่า เราเริ่มกันเลยไหมคะ เริ่มที่อันไหนคะ
เปิดที่อันแรกเลยค่ะ ชีสเค้กนี่นะคะ
อ่า
ครับ
ชีสเค้กอันนี้เอ่อ
ใช่
ราคา สี่สิบสอง บาทนะคะ เราจะมาลองชิมกันเดี๋ยวแม่แกะให้ค่ะลูก
ครับ ใช่ เราจะมาดูว่าแต่ละชิ้นรสชาติจะต่างกันยังไงนะครับ
ฮัลโหลมาเลยกันเลยค่ะเราคุณแม่แกะสักแป๊บนึงนะคะ
นะคะ
นี่แกะออกแล้ว โอ้โห น่ากินมากเลยค่ะ เนื้อก็จะเป็นแบบว่าเรียบๆเลยนะคะ ข้างบนนะคะ
แป๊บหนึ่งลูก
ครับ
นี่
เย่
นี่อ่าให้
อ่าชิมเลยค่ะลูก
นี่นะคะก็ต้องขอชิมก่อนนะคะ
อ่า
อ่า โอ้ชิ้นใหญ่เลยลูก
คำใหญ่เลย
อ่าอุ้ย
อุ้ย
ไม่ได้กินค่ะ เห็นไหมหนูอ่ะหนูอ่ะ
อืม
นี่ครับ
อืม
เป็นไงคะ แม่
ละมุนลิ้นค่ะ
อ่า แม่ชิมบ้างนะคะ
หกอยู่ข้างล่าง
ของพ่อดูกับป้อนได้ไหมคะเนี่ย
นี่ครับ
อืมเดี๋ยวมันจะหกอะค่ะลูก
นี่นะครับชิมกันเรียบร้อยแล้ว
อืม
พ่อชิมพี่ว่ารสชาติเป็นไง
ว้าวมาค่ะ หนูลองกินต่อเลยนะอร่อยมาก
อืม มีรสชาติแบบชีสชีส
อืม ได้รสชาติชีส
ไม่หวานมากไม่หวานมาก
ตัวตัวตัวเค้กเขาจะนุ่มอะค่ะ
หิน
อ่า อันนี้ อันนี้ให้คุณลูกกินไปก่อนนะคะ อ่า ชิมไปก่อน
อืมครับ
หนูกินไปก่อนลูก
เย้
อ่า ชิ้นต่อไปอันไหนดีคะพ่อ
ชิ้นที่สองอันไหนดี
เอาอันนี้ไหม
เอานี้เลยเอาไหนก็ได้
อันนี้จะ เอ่อ คือชิฟฟ่อนเค้กฝอยทองค่ะ อ่า อันนี้จะอยู่ที่ราคา สามสิบสอง บาท อ่า เรามาลองชิมกัน แกะ
อืมขอบ้างนะคะโกหก
แกะยากมาก
อืม
แกะยากมาก
แพ็กเกจมาอย่างมิดชิดมาก
แล้วก็ยังคล้ายๆกันหน่อยนะคะคล้ายๆกันเลย
อ่า นี่ อ่า
อืม
อ่านี่ครับมีเค้กฝอยทองนะครับเค้ก
เนี่ย
อุ้ยตกค่ะ
ฝอยทอง มาชิมก่อนไหม
อ่ะพ่อชิมก่อนเลย
ขอชิมนับรสชาติจะเป็นยังไงมั่งเค้กตัวนี้อืมอืมครับ
คำใหญ่มากเลยเหรอคะ
อืม
เนี่ย
ไม่ไม่ไม่หวานมากนะครับไม่หวานมาก
อืม
ไม่หวานมาก อันเค้กนี้จะไม่ค่อยหวานมากนะครับ
อ่ะพ่อพ่อชิมเลยค่ะ
อืม
อ่ะอันอันต่อไปแล้วพ่ออันอันนี้ค่ะนี่นี่คือเค้กอะไรคะ
เอาไปอันนี้นะ อันนี้เนี่ยเค้กอ่าสตรอเบอรี่ครีมสด ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้าบาทนะครับ
โอ้
สามสิบเก้าบาท แกะให้ดู
อ้าว มาคุณแม่มาแล้วอุ๊ยเลือดกางเกงเลยค่ะเยอะ
อ่า นี่ วันนี้จะดูแนวแนวเลอะเทอะ <laughs> เลอะเทอะเล็กน้อยถึงปานกลาง นี่ครับ อันนี้เป็นเค้กสตรอเบอรี่
อันนี้คำใหญ่ค่ะ
นี่ครับ เดี๋ยวลองชิมดูนะครับรสชาติจะเป็นยังไง
เป็นไงบ้างคะพ่อ
อืม รสชาติ อันนี้ก็ไม่ค่อยหวานมาก แล้วแบบมันหนุบๆ นิ่มๆ แต่ลองสตรอเบอรี่ก่อน
มีแยมสตรอเบอรี่ตรงกลางด้วยค่ะ
ใช่ ลองแยมสตรอเบอรี่ตรงกลาง นี่นะครับ โอเคครับ
อุ้ย
สตรอเบอรี่ก็ไม่เปรี้ยวนะครับ โอเคเลย แต่แล้วแต่คนชอบนะครับ เอาต่อไปอันไหนยี่ นี่ดีกว่า อันจะเป็น อ่า ฟอร์เค้กซอเค้ก
ซอฟเค้ก ซอฟเค้ก
ซอเค้กครีมเผือก นี่ครับ เค้กครีมเผือก แกะลองก่อนเลย ว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ยกกางเกงแล้วหนึ่งนะคะ
นี่ โอ้โห นี่ก็ดูน่ากินนะครับ
อันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะพ่อ
อันนี้ราคาอยู่ที่ สามสิบเก้าบาท สามสิบเก้าบาทนะครับ เดี๋ยวลองกินดูก่อน รสชาติเป็นยังไง อืด ปึ๊บเขาให้ โอ้โห อืม เหมือนมีรสชาติเผือก
จะไปเดี๋ยวจะมารีวิวอันสุดท้ายนะคะ
ขนมปัง ขนมปังก็นุ่มๆอยู่ครับผม นุ่มๆอยู่ ก็โอเคนะครับ แต่ไม่ ไม่หวานมากเหมือนกัน
ต่อไปชิ้นสุดท้ายนะคะจะเป็น
ก็โอเคครับ อร่อยอยู่ครับผม
เค้กช็อกโกแลต เค้กซอสเค้กช็อกโกแลตค่ะ
อ่ะ ให้ ให้ดูครับ
นี่นะคะ ราคากี่บาทคะ ราคาทั้งหมดสามสิบบาทนะคะ
ใช่ชิ้นนี้สามสิบบาทค่ะ
มาชิมกันเลยค่ะ
อ่า แกะ แกะ เขาแกะให้มา
อันนี้จะเป็นเค้กนะคะ อย่าเรียกนึกว่าบราวนี่
ปิดแน่นหนา อุ้ย โอ้โห
โอ้โห น่ากินจัง
อ่า โอเค อึ๊บ
เออ มันขอชิมก่อนเลยนะคะ
เต็มนิ้ว
นี่นะคะนี่
ชิมกันเลยครับ
ช็อกโกแลตข้างบน
พ่อชิมมั่งนะลูก
อร่อยค่ะ เรื่องที่ผมอยู่นี่เหรอ
อืม อันนี้อร่อยครับ ช็อกโกแลตก็โอเคเลย มันนุ่มๆนิ่มๆ เหมือนละลายในปากอะแวบไปเลยอ่ะ
แบบดูกันได้นะคะ
โอเคครับ วันนี้ก็รีวิวมาหมดแล้วนะครับ ห้าอย่างรสชาติก็ทุกอย่างก็คืออยู่ที่
ดีทั้งหมด
คนชอบนะครับ ต่างคนก็ต่างชอบไม่เหมือนกันนะครับผม
หาซื้อได้ที่ไหนคะ
หาซื้อได้ที่
เซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ
ครับ
คลิปนี้
วัน อาเคเตอร์เลยลูก
คลิปนี้พวกเราขอลากันไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามด้วยค่ะ
ครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ